งานพิเศษอะไรอ่ะ
ขายตัว
มันก็แค่ของนอกกายหรือเปล่าทำไมต้องให้ค่าสิ่งของพวกนั้นขนาดนี้ด้วยอ่ะอะไรวะเนี่ย
เออจะไปไหนต่อเหรอให้พี่ไปส่งไหม
อืมไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะนี่ ค่าตัววันนี้ เออแล้วพรุ่งนี้ว่างไหมอ่ะ
พรุ่งนี้ต้องดูอีกทีนึงอะค่ะ
อืมถ้าพรุ่งนี้มานะพี่มีของขวัญพิเศษให้เลยนะสนใจไหมอ่ะ
จริงเหรอคะถ้างั้นเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
โอเค
ช่วงนี้ตัวเองตัวเองดูแปลกๆไปนะ
ไปยังไงหรอ
ก็เห็นซื้อของมาเยอะแยะเลย เอาเงินมาจากไหนอะ ช่วงนี้ที่บ้านตัวเองก็มีปัญหาเยอะไม่ใช่เหรอ
อ๋อพอดีช่วงนี้เขาทำงานพิเศษอะแล้วปอนสงสัยอะไรอยู่หรอ
งานพิเศษอะไรอะ
ขายตัว ล้อเล่นอย่าคิดมากดิ ไม่ดีใจหรอเขาหาเงินได้เยอะมากเลยนะช่วงเนี้ย
ก็ดีใจอยู่ แต่หาเงินมาได้ก็เก็บไว้บ้างสิประหยัดประหยัดไว้หน่อย
โอ้ย ใช้หมดก็หาใหม่ได้ตัวเอง เออตัวเองเขาอยากได้กระเป๋าใบใหม่อ่ะพาเขาไปซื้อหน่อยสิ
เมื่อกี้เพิ่งบอกอยู่ว่าให้เก็บตังค์ไว้บ้าง จะเอากระเป๋าใบใหม่อีกแล้วเหรอ
งั้นเขาไปซื้อเองก็ได้ไม่ง้อหรอก
ไปไหนมา กลับดึกดึกดื่นๆทุกวันเลยนะช่วงเนี้ย
ไปกินข้าวกับพี่ปอนมาค่ะ
แล้วไปเอาเงินมาจากไหนซื้ออะไรมาเยอะแยะเลยเนี่ย
ก็พี่ปอนซื้อให้อ่ะ
แล้วปอนอ่ะเขาไปเอาเงินมาจากไหนมาซื้อให้ ยังเรียนอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเขาก็คงเอาเงินพ่อแม่มาแหละแม่เลิกถามเยอะเหอะ
ปิง ลูกอย่าไปรบกวนปอนเขามากสิลูกเงินที่พ่อแม่เขาให้มาเขาก็ให้เอาไปใช้ในการเรียนไม่ใช่เอามาซื้อของพวกนี้ ลูกต้องคิดถึงใจพ่อแม่เขาด้วยสิกว่าเขาจะหาเงินมาได้อ่ะมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะลูก
รู้แล้วนะแม่เลิกบ่นเถอะหนูขึ้นห้องแล้ว
เฮ้ย นี่มันเรื่องจริงเหรอวะเนี่ย เชี่ย ปอนมันรู้ไหมวะเนี่ย เรื่องจริงเหรอวะ
เฮ้ยทำอะไรอยู่วะ
อ๋อเปล่าเปล่าไม่มีอะไร มึง เออปอนวันนี้วันอะไรวะ
วันจันทร์ไง ทำไมมึงพูดตะกุกตะกักอ่ะ
เออ ไม่กูจะถามมึงไงว่าพรุ่งนี้ งานที่จะส่งอาจารย์นัดอะมึงเสร็จยัง
เออวะ สวยแล้วไง งั้นกูยืมคอมหน่อยนะ
เออเฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
นั่นแหละคือ กูก็อยากรู้เหมือนกันนะเว้ยว่ามันคืออะไรอะ แต่กูว่านะเว้ยมันน่าจะเป็นเพราะมีใครบางคนอะ แอบเอารูปแฟนมึงมาทำอย่างเงี้ยกูว่ามึงลองถามแฟนมึงก่อนไหม มันอาจจะไม่ใช่เหมือนที่กูคิดก็ได้
มึงคิดว่ากูถามแล้วมันจะยอมรับเหรอวะ ก็ว่าแล้ว ทำไมมันมีเงินเยอะแปลกๆ
แต่กูว่านะเว้ย มึงอย่าเพิ่งด่วนสรุปเลย เอางี้ไหม ถ้ามึงอยากรู้จริงอ่ะกูมีแผนเว้ย
จะไปไหนอีก เพิ่งกลับมาเองไม่ใช่เหรอ
พอดีพ่อแม่พี่ปอนชวนไปกินข้าวอะค่ะ
กินข้าวตอนนี้เนี่ยนะ
ก็ใช่นะสิ ทำไมชอบมีคำถามตลอดเวลาเลยอะไปก่อนนะ เดี๋ยวหนูรีบกลับ
อย่ากลับดึกมากนะลูก มันอันตราย
สวัสดีครับแม่
อ้าว ปอนมารับปิงเหรอ ปิงเพิ่งออกไปเมื่อกี้นี่เองอะไม่ได้คุยกันเหรอลูก
อืมเปล่านะครับแล้วปิงไปไหนล่ะครับ
ก็ปิงบอกว่าจะออกไปกินข้าวกับพ่อแม่ปอนไงลูก มันยังไงกันแน่เนี่ย
ผมไม่ได้นัดปิงกินข้าวนะครับ แล้วผมเอาชามาให้แม่เฉยๆครับ
ขอบใจมากลูก งั้นก็แปลว่าปิงก็ต้องโกหกแม่สิเนี่ย สงสัยแอบหนีเที่ยวอีกแน่เลยอะ เดี๋ยวถ้ากลับมาเมื่อไหร่อะแม่จัดการให้เองนะ
ครับผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับลูก
มาได้ยังไงอ่ะ
ไหนอะที่อยู่บ้านอะ ที่แท้ก็หาเงินได้วิธีนี้ใช่ไหม
ถ้าใช่แล้วจะทำไม ถ้ารับไม่ได้ก็เลิกกันไปเลยสิ
ไม่คิดเลยนะว่าจะเป็นคนแบบเนี้ยไอสิ่งของพวกเนี้ย มันสำคัญมากกว่าร่างกายตัวเองเหรอ ถึงยอมขายมันได้อะ
ก็ใช่ไง แล้วปอนให้ได้ปะล่ะ ปอนไม่รู้หรอก เมื่อก่อนอะปิงอิจฉาคนอื่นขนาดไหนที่เขามีใช้นู่นนี่เยอะแยะอะ แล้วบ้านปิงอะไม่ได้ฐานะดี ไม่เคยได้ใช้ของดีแบบคนอื่นหรอก ปอนไม่รู้หรอกว่าปิงรู้สึกยังไงอะ
มันก็แค่ของนอกกายหรือเปล่าทำไมต้องให้ค่าสิ่งของพวกนั้นขนาดนี้ด้วยอะ
ร่างกายปิงก็เป็นของนอกกายเหมือนกัน ปิงไม่ได้ให้ใจหรือว่ารักกับลูกค้านี่
จะคิดได้แค่เนี้ย ก็พอแค่นี้เถอะ ต่อไปเนี้ย เราไม่รู้จักกัน
แม่ ปอนนี่เอาเรื่องของเราไปบอกแม่เหรอ
ไอ้ลูกไม่รักดี นี่ปอนเขาพูดขนาดเนี้ยแกก็ยังคิดไม่ได้เหรอ ฉันน่าจะเอาขี้เถ้ายัดปากแกตั้งแต่แกเกิดมาเลยด้วยซ้ำ
ทำไมแม่พูดแบบเนี้ยนี่มันชีวิตหนู ร่างกายหนู หนูจะทำยังไงกับมันก็ได้
ชีวิตแกงั้นเหรอ ได้ งั้นต่อไปเนี้ยแกก็ออกไปใช้ชีวิตของแกเองเลยแล้วกันนะ แล้วก็ไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก หรือเรียกฉันว่าแม่อีก